เฮ ครม.อนุมัติงบประมาณจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้า และมาตราสี่สิบ รอบที่สอง คนละ ห้าพัน บาท ครับสวัสดีครับวันนี้ก็วันที่สามสิบสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับข่าวใหม่ล่าสุดด้านนายธนกรวังบุญคงชนะนะครับโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติขยายกรอบวงเงิน สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบสี่ ล้านบาทนะครับรวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเพื่อนำมาจ่ายเยียวยาเพิ่มเต็มอีกหนึ่งเดือนนะครับให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบในพื้นที่สิบสามจังหวัดสีแดงเข้มอีกคนละ ห้าพัน บาทนะครับซึ่งจะเป็นเงินเยียวยาก้อนใหม่หลังจากได้รับไปแล้วหนึ่งเดือนนะครับผมนอกจากนี้ยังได้อนุมัติงบประมาณจ่ายให้กับผู้ประกันตนมาตราสี่สิบนะครับที่เปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมในสิบเก้าจังหวัดนะครับซึ่งสิ้นสุดในการลงทะเบียนไปแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่ส่วนผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับก็จะได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติมอีก สองพันห้าร้อย บาทเป็นเดือนที่สองนะครับโดยกระทรวงแรงงานนะครับจะเสนอของงบประมาณในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัปดาห์หน้าทั้งนี้นะครับการจ่ายเงินเยียวยาผู้ประกันตนนะครับรอบสองยังไม่ได้กำหนดวันจ่ายเงินที่ชัดเจนนะครับแต่โดยกระทรวงแรงงานนะครับต้องกลับไปจัดทำแผนเสนอมาอีกครั้งแต่ที่แน่ๆนะครับอนุมัติมาเรียบร้อยแล้วนะคนละ ห้าพัน อีกหนึ่งเดือนทีนี้นะครับหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับวันนี้ผมก็จะรวมคำตอบคำถามเกี่ยวกับเงินเยียวยานะครับบางคนมสามสามไม่ได้รับเงินเยียวยามสามเก้ามสี่ศูนย์ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับเป็นคำถามที่หลายๆคนสอบถามเข้ามาวันนี้นะครับผมได้รวบรวมคำตอบคำถามเกี่ยวกับเงินเยียวยาประกันสังคมมาตราสามสิบเก้ามาตราสี่สิบแล้วก็มาตราสามสิบสามนะครับในยี่สิบเก้าจังหวัดเพื่อครอบคลุม คำถามแรกนะครับสำหรับมสามสามที่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับสำหรับมสามสามนั้นนะครับก็จะมีการโอนเงินรอบเก็บตกทุกๆวันศุกร์นะครับในทุกสัปดาห์นะครับจนกว่าจะได้รับเงินนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบสี่เพียงท่านนะครับไปผูกบัญชีธนาคารกับพร้อมเพย์นะครับเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะครับมาตราสามสิบสามนะครับ ในส่วนของการโอนเงินเยียวยามสามเก้ามสี่ศูนย์นะครับในพื้นที่สิบสามจังหวัดกรุงเทพมหานครฉะเชิงเทราชลบุรีนครปฐมนนทบุรีนราธิวาสปทุมธานีปัตตานีนะครับพระนครศรีอยุธยายะลาสงขลาสมุทรปราการสมุทรสาครนะครับ เงินเยียวยามสามสิบเก้าโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเงินเยียวยามาตรา สี่สิบ โอนเข้าบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์นะครับกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเริ่มวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับในพื้นที่ สิบหก จังหวัดนะครับก็ได้เช่นกันนะครับผมสำหรับผู้ที่สมัครมสี่สิบ รายใหม่นะครับฟังนะครับสำหรับผู้ที่สมัครนะครับมาตรา สี่สิบ รายใหม่ทำการชำระเงินเรียบร้อยแล้วแต่ไม่ขึ้นว่าได้รับสิทธิ์นะครับจะได้รับเงินเยียวยาหรือไม่นะครับตรงนี้ฟังดีนะครับสำหรับใครที่เช็คแล้วยังไม่ได้รับสิทธิ์นะครับสำหรับคนที่สมัครและจ่ายเงินนะครับตั้งแต่วันที่ สี่ สิงหาคมนะครับทางประกันสังคมนะครับอยู่ระหว่างการนำข้อมูลเข้าระบบนะครับทยอยเช็คให้ตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นต้นไปแนะนำนะครับให้ผู้ที่สมัครและชำระเงินเก็บใบเสร็จที่ชำระไว้หากไม่ได้สิทธิ์นะครับให้ท่านนะครับรอทบทวนสิทธิ์ในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นะครับผมถ้าท่านเช็คแล้วว่าได้รับสิทธิ์นะครับแต่เงินเยียวยามันไม่เข้าบัญชีต้องทำอย่างไรนะครับหากท่านเช็คแล้วได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับตรงนี้นะครับให้รอการโอนเงินจากทางประกันสังคมนะครับในรอบเก็บตกนะครับทุกวันพฤหัสบดีนะครับผมแล้วก็ตรวจเช็คบัญชีพร้อมเพย์ว่าเราทำการผูกพร้อมเพย์กับบัตรประชาชนแล้วหรือยังนะครับเนื่องจากทางประกันสังคมจะโอนให้เฉพาะบัญชีนะครับที่มีชื่อตรงกันเท่านั้นนะครับหากทำครบก็รอโอนนะครับรอบเก็บตกได้เลยนะครับสำหรับคนที่สมัครนะครับแล้วขึ้นสิทธิ์ตอนแรกพอเช็คอีกครั้งหนึ่งท่านไม่ได้สิทธิ์นะครับ นะครับตรงนี้ไปดูนะครับถ้าท่านอยู่ใน ยี่สิบเก้า จังหวัดสีแดงเข้มนะครับจะได้สิทธิ์แน่นอนนะครับเดี๋ยวรอรายชื่อเข้าระบบนะครับ แล้วคำถามต่อไปนะครับสรุปได้เงินเยียวยาทั้งหมดกี่เดือนนะครับหลายๆคนสอบถามเข้ามานะครับสำหรับ สิบสาม จังหวัดที่ล็อกดาวน์ก่อนนะครับผมได้รับเงินเยียวยาสองเดือนแน่นอนครับวันนี้มีอนุมัติออกมาแล้วนะครับสำหรับ สิบหก จังหวัดหลังนั้นจะได้รับนะครับเงินเยียวยาหนึ่งเดือนนะครับ คำถามต่อไปเงินเยียวยาเดือนที่สองเข้าเมื่อไหร่นะครับตรงนี้นะครับวันนี้เพิ่งทำการนะครับครม.อนุมัติออกมานะครับตรงนี้ก็ต้องรอกระทรวงแรงงานเสนอครม.อันนี้อนุมัติไปแล้วนะครับแล้วก็ให้กับผู้ประกันตนมาตราสามสิบสามนะครับคนละ สองพันห้าร้อย มาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบนะครับรับเพิ่มอีกคนละ ห้าพัน บาทนะครับตรงนี้เดี๋ยวรอชัดเจนวันที่ชัดเจนนะครับว่ามีกำหนดการวันไหนเดี๋ยวผมจะนำข่าวมาอัปเดตให้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ขาดส่งนะครับสมทบมสี่สิบนะครับตรงนี้ถ้าไม่เคยลาออกก็ยังได้สิทธิ์และเป็นผู้ประกันตนอยู่นะครับจะมีสิทธิ์รับเงินเยียวยานะครับ ต้องจ่ายเงินและอยู่ในพื้นที่ ยี่สิบเก้า จังหวัดเท่านั้นนะครับผมในส่วนของการขอยื่นทบทวนสิทธิ์มสามสิบสาม มสามสิบเก้าและมสี่สิบนะครับใครที่เช็คแล้วนะครับ ท่านไม่รับสิทธิ์นะครับ เตรียมทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงสามสิบกันยายนคือเดือนหน้าทั้งเดือนนะครับท่านสามารถทบทวนสิทธิ์ได้เฉพาะผู้ที่เช็คสิทธิ์แล้วไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะครับในส่วนของมาตราสามสิบสามที่อยู่ในเก้ากิจการประเภทนะครับยี่สิบเก้าจังหวัดนะครับมสามสิบเก้านะครับที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสี่และมสี่สิบที่อยู่ในสิบสามจังหวัดแรกนะครับที่มีสถานะเป็นผู้ประกันตนและสมัครภายในสามสิบเอ็ดกรกฎาคมหกสี่จะจ่ายเงินภายในวันที่สิบสิงหาคมอันนี้ก็ผ่านมาแล้วนะครับและสิบหกจังหวัดหลังที่สมัครจ่ายเงินภายในวันที่สามสิงหาคมนะครับ ท่านทบทวนสิทธิ์ท่านต้องติดต่อหมายเลขนะครับหนึ่งห้าศูนย์หกโทรไปเลยของประกันสังคมนะครับหรือท่านไปติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพื้นที่สีแดงที่ท่านอยู่นะครับอันนี้นะครับไปติดต่อประกันสังคมพื้นที่สีแดงที่ท่านอยู่นะครับเพียงแค่ท่านใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียวนะครับ จะเปิดลงทะเบียนมสี่สิบรอบเก็บตกอีกหรือไม่นะครับอันนี้มีคำถามสอบถามเข้ามาตอนนี้นะครับเบื้องต้นยังไม่มีเปิดลงใหม่นะครับ ตรวจสอบสิทธิโครงการเยียวยานะครับก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับอันนี้ก็จะเป็นคำถามคำตอบนะครับที่รวบรวมมาขอขอบคุณข้อมูลนะครับเพจบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่ได้รวบรวมข้อมูลมาพ่อแม่พี่น้องนะครับได้ฟังเกี่ยวกับนะครับเงินเยียวยาต่างๆนะครับผม สำหรับนะครับมสามสิบสามมสามสิบเก้า มสี่สิบ สิบสามจังหวัดแรกนะครับที่ประกาศออกมาล็อกดาวน์นะครับท่านได้อีกหนึ่งเดือนแน่นอนนะครับแต่รอวันที่สรุปที่ชัดเจนออกมานะครับว่าจะมีการโอนวันไหนนะครับเดี๋ยวถ้าผมมีความคืบหน้าอย่างไรจะมารีบแจ้งให้ท่านทราบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ